สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษนะคะที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกัน จากอิทธิพลของดาวพระเกตุที่ได้ทำการโคจรยกย้ายในวันที่ 14 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 9 กันยายน ปี 2566 นี้ ลัคนาราศีใดบ้างที่จะมีเซนส์มีลางสังหรณ์แรงนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเดาใจคนได้อ่านใจคนออก มีทั้งหมด 4 ลัคนาราศีด้วยกันนะคะ เรามาเช็คกันได้เลยค่ะว่าจะเป็น 4 ลัคนาราศีใดบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าในช่วงที่ดาวพระเกตุทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ทำไมคุณถึงติดเป็น1ใน4ลัคนาราศีที่จะถือว่าเป็นผู้ที่มีเซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นพอที่จะอ่านใจคนได้และเดาใจคนออกนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะดาวพระเกตุได้ทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ที่ราศีกรกฎในช่วงวันที่ 14 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 9 กันยายน ปี 2566 ค่ะ ดาวพระเกตุมาอยู่ที่ราศีกรกฎครั้งนี้ถือว่ามาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาพันธุหมายถึงหลักทรัพย์นะคะ พันธุหมายถึงบ้าน รถที่ดิน หมายถึงสำนักงาน หมายถึงออฟฟิศ หมายถึงร้านค้าและกิจการของคุณนั่นเองค่ะ และยังหมายถึงญาติพี่น้องครอบครัวพ่อแม่ด้วยนะคะ การที่ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือดาวพระเกตุเนี่ย ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวเทพนะคะ ดาวของเซนส์ ดาวของความเชื่อ ดาวของวิญญาณธาตุโคจรมาอยู่ในเรือนพันธุ คือโคจรเข้าบ้านเนี่ยสมัยถือว่าเป็นจังหวะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสถิตอยู่ในบ้านเรือนของคุณ เข้ามาสถิตอยู่ในสำนักงาน เข้ามาอยู่ในร้านค้านะคะ เข้ามาอยู่ในโรงงาน เข้ามาอยู่ในบริษัทนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นจังหวะกะเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยทีเดียว ชาวลัคนาราศีเมษเหมาะมากๆนะคะ ที่จะปรับปรุงสถานที่ทำงาน ปรับปรุงบ้าน ซ่อมแซมบ้าน หรือทำบุญบ้าน ทำบุญร้านค้า ทำบุญออฟฟิศ ทำบุญบริษัท หรือไม่เช่นนั้น ถ้าคุณไม่ได้จัดการทำบุญอย่างเช่นให้พระสงฆ์มาฉันอาหารที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่เหมาะในการไหว้เจ้าที่เจ้าทาง นั่นหมายความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอาศัยอยู่ในบ้านของคุณ เขาแวะมาบ้านของคุณ เราก็ต้องบูชาหรือไหว้เจ้าที่เจ้าทางทำความสะอาดนะคะ ใครมีศาลพระภูมิ ใครมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถืออยู่ ใครมีหิ้งพระนำพระมาถูมาเช็ด ทำความสะอาดหิ้งพระปัดฝุ่นนะคะ หรือบางทีมี ควันธูปขี้เถ้าธูปตกหล่นอยู่ ก็ให้เช็ดให้ทำความสะอาดเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนดอกไม้ ถวายน้ำถวายขนมตามกำลังตามศรัทธาของคุณได้เลย จะเป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาอวยพรอวยชัย ให้กับชาวลัคนาราศีเมษและเป็นช่วงที่ชาวเมษสามารถที่จะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเจ้าที่เจ้าทางในบ้านของคุณได้เป็นอย่างดี เป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การคุ้มครองคนในบ้าน คุ้มครองสมาชิกในบ้าน คุ้มครองครอบครัวคุณ คุ้มครองร้านค้า คุ้มครองออฟฟิศ คุ้มครองโรงงานของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ ในระยะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี แล้วการไหว้พระทำบุญของชาวลัคนาราศีเมษไม่จำเป็นต้องไปที่ไกล ไม่จำเป็นต้องเดินทางไกลเหมือนบางลัคนาราศีนะคะ ชาวเมษให้ไหว้อยู่ที่บ้าน ไหว้อยู่ที่สำนักงาน ไหว้อยู่ที่ออฟฟิศของคุณได้เลย มีมุมที่ดีลักษณะนี้หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรอวยชัยนั่นเองค่ะ เหมาะมากนะในเรื่องของการทำบุญบ้านทำบุญร้านค้าอย่างที่สมัยบอกไปนะคะ และไม่พอเท่านั้นนะชาวลัคนาราศีเมษยังมีมุมในเรื่องของการฝันดีฝันแม่นด้วย มีเกณฑ์ที่จะฝันแปลกๆ มีเกณฑ์ที่จะได้ฝัน แล้วอาจจะได้เจอเหตุการณ์ที่เหมือนกับในฝันแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งบางคนก็อาจจะเรียกว่าเดจาวูนะ เหมือนกับว่าเอ๊ะ เหตุการณ์นี้เหมือนเราเคยเจอที่ไหนมาก่อน พอนึกย้อนๆกลับไปอ๋อเหมือนเราเคยฝันถึงเหตุการณ์ลักษณะนี้เลย ประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ในระยะนี้ขอให้คุณหมั่นทำบุญทำทาน โดยเฉพาะการทำบุญ แล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษของคุณค่ะ เพราะการที่ดาวพระเกตุโคจรมาอยู่ในเรือนพันธุ ซึ่งเป็นเรือนแห่งเครือญาติบรรพบุรุษแบบนี้ เป็นช่วงที่คุณทำบุญแล้วเหมือนกับส่งสารไปถึงเขาส่งบุญไปถึงเขาได้ดีมากยิ่งขึ้น บรรพบุรุษของคุณที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ปู่ย่าตายายต่างๆ นานาอาม่าอากงอย่างเงี้ยนะคะ มีเกณฑ์ที่ท่านเหล่านั้นจะได้รับกุศลได้รับบุญจากที่คุณอุทิศหรือว่ากรวดไปให้นั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษคะในระยะนี้เหมือนกับคุณมีครู มีอาจารย์ประจำตัว หรือไม่เช่นนั้น ก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษได้เจอกับอาจารย์ ได้เจอกับพระได้พูดคุยได้สนทนาธรรมกับพระได้คุยได้สนทนาธรรมกับอาจารย์ที่มีความรู้ในเรื่องของธรรมะนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของศาสตร์ลี้ลับต่างๆ ในเรื่องของการพยากรณ์ในเรื่องของความเชื่อต่างๆ นานา มีเกณฑ์ที่จะได้เข้ามาข้องเกี่ยวข้องแวะกับเรื่องเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษบางคนนะคะที่อยู่ในสถานะของการทำงานในตำแหน่งที่ใหญ่โตนะคะเพราะคำว่าพันธุเนี่ยหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานใครที่มีตำแหน่งใหญ่ๆประจำตัวอยู่แล้วในระยะนี้คุณจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์ดีมากกว่าคนที่ อยู่ในตำแหน่งที่ด้อยกว่านะคะอันนี้สมัยขออธิบายแบบนี้กันหน่อยนะเพื่อให้คุณมองภาพได้ชัดเจนสมมุติว่าคนที่เป็นเจ้าของบริษัทกับคนที่เป็นลูกน้องนะคะคือคุณเนี่ยที่เป็นชาวเมษที่เป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยจะมีเซนส์แรงมากกว่าพอที่จะมองออกว่าคุณจะเลือกใครมาร่วมงานกับคุณพอที่จะมองออกว่าเราจะต้องรับพนักงานคนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอที่จะมองออกว่าเอ๊ะคนนี้ถูกจริตกับเรารับเข้ามาทำงานกับเราดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะถ้ามีคน2คนมาสมัครงานเนี่ยคุณก็จะมีเซนส์พอมองออกว่าใครทำงานดีกว่ากันใคร work กว่ากันนะคะมันเหมือนกับว่าบางทีเราต้องดูโปรไฟล์ของคนที่มาสมัครแต่บางครั้งมันก็ใช้เซนส์ของผู้ที่เป็นหัวหน้างานของผู้ที่เป็นเจ้าของบริษัทตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าถูกจริตหรือไม่นะคะถูกโฉลกกับคุณหรือไม่นะคะหรือเขาจะทำงานได้ work หรือไม่เนี่ยลักษณะนี้ด้วยเช่นกันนะคะมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่สามารถจะมีคำอธิบายบอกได้นะในบางครั้งนี่ด้วยอิทธิพลของดาวพระเกตุทั้งนั้นเลยนะคะชาวเมษท่านใดถ้ามีจังหวะมีโอกาสนะคะก็อยากจะแนะนำให้ทำบุญทำทานค่ะโดยเฉพาะการทำบุญตามกำลังของดาวพระเกตุคือทำบุญลงท้ายด้วยเลข9การบริจาคเงินถวายเงินหรือถวายสังฆทานถวายของลงท้ายด้วยเลข9นะคะน้ำ9แพ็คนม9แพ็คสังฆทาน9ชุดหรือบริจาคเงิน109บาท509บาทอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ